ก็กราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับ มาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมได้นำมีดหมอหลวงปู่ทิมนะครับ ว่าไอ้หลวงปู่ทิม ก็เป็นมีดแต่ มีดหมอควานช้างนะครับมีดหมอควานช้างยาวเก้านิ้วนะครับยาวเก้านิ้ว ทั้งหมดรวมทั้งหมดสิบหกนิ้วนะครับใส่ดามทั้งด้ามทั้งปอกนะครับสิบหกนิ้ว เป็นมีดหมอ ควานช้างของหลวงปู่ทิมนะครับเก่ามากนะครับเก่ามาก ท่านใดสนใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งนะ นะครับ เป็นมีดหมอนะครับมีดหมอหลวงปู่ทิม ดูชมนะเป็นพระไอเป็นมีดแท้นะครับมีดแท้พุทธคุณแน่นอนเลยนะครับผมแต่ผม แต่เล่มนี้นะมีหนึ่งเล่มนะหลวงปู่ทิมนะเป็นมีดเล่มใหญ่ แต่ใบ ความยาวเก้านิ้วนะครับเก้านิ้วที่เห็นอยู่ขนาดนี้นะครับใบมีดนะครับ <coughs> พกพาพอดีเลยครับติดตัวไปไหนกำลังสวยครับเก้านิ้วเป็นมีดหมอควานช้าง ท่านใดสนใจก็โทรมาหลังไมค์ได้ครับชมกันไปเรื่อยๆนะครับมีดหมอหรือ ท่านจะ สอบถามหลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อเดิมผมมีนะมีห้าหกเล่มนะครับ งดงามเป็นด้ามงามมี และก็ไม้มีนะครับฝัก ด้ามงาฝักงาแล้วก็ไม้นะครับหลวงพ่อเดิมนะมีครับนี่นี่เป็นของหลวงปู่ทิมครับเป็นไม้นะครับ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ท่านใดสนใจนะครับคนใดสนใจก็ ติดต่อมาหลังไมค์ได้เลยนะครับติดต่อหลังไมค์ติดต่อหลังไมค์ท่านท่านอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ หลวงปู่ทิมนะผมแบ่งให้เช่าบูชานะครับแบ่งนะครับ ท่านใดสนใจกราบเรียนเชิญนะครับและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจได้มีดหมอเล่มนี้เป็นของแท้นะครับท่านลองดูนะครับ เป็นอาจารย์ของ หลวงปู่ทิมนะครับ อาจารย์ของหลวงปู่ทิม แท้แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ท่านใดสนใจก็กราบเรียนเชิญนะติดต่อมาหลังไมค์ชมไปไปเรื่อยๆนะครับชมไปเรื่อยๆนี่ผมเป็นทำภาพสไลด์นะครับ ส่วนมากก็ที่เห็นเคยเห็นกันมี มีดหมอหลวงพ่อเดิมมั่งหลวงพ่อกวยมั่งมันมีหลายท่านนะหลายหลายหลายพระอาจารย์นะครับมีดหมอ แต่นี่เป็นของหลวงปู่หลวงหลวงปู่ทิมนะครับ เผื่อท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะหลังไมค์ ผมเล่มนี้นะผมเปิดให้เช่าบูชานะครับเปิดให้เช่าบูชาเผื่อท่าน อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของพกติดตัวหรือพกเป็นสิริมงคลป้องกันภัยอันตรายได้หลายประการนะครับ ก็มีมีดหมอเราหายห่วงแน่นอนเลยครับป้องกัน อะไรได้หลายหลายอย่างนะครับ สิ่งมองไม่เห็นสิ่งตาที่มองไม่เห็นนะครับ เขาเรียกว่ามีด ขวานช้างนะครับ มีดหมอขวานช้าง ความยาวของใบเก้านิ้วนะครับ ความยาวของใบเก้านิ้ว วันนี้ต้องฝากขอบพระคุณทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดถูกใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ